แบรนด์ LUNIO เป็นแบรนด์นวัตกรรมด้านสุขภาพการนอน เราตั้งใจที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยคุณลูกค้านอนหลับลึกได้ และฟื้นฟูร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกาครับ ผมเห็นเทรนด์ที่นอนในกล่องหรือ Bed in the Box ซึ่ง deliver ให้กับลูกค้าครับค่อนข้าง compact และคิดว่าคุณภาพค่อนข้างสูง แต่ตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเรามองว่าในไทยอะครับยังไม่มีสินค้าประเภทนี้เลย ผมจึงเห็นโอกาสว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถนำมาขายได้ในประเทศไทย ตอนนั้นนะครับที่นอนที่คุณภาพสูงเนี่ยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเลย เพราะขายผ่านตัวกลาง เราเลยตั้งแบรนด์ LUNIO ขึ้นมา เพื่อสามารถจำหน่ายตรงสู่ลูกค้าครับให้กับสินค้าที่มีคุณภาพสูงในราคาที่เข้าถึงได้ ความโดดเด่นของแบรนด์ LUNIO ครับคือจริง ๆ แล้วเนี่ยที่นอนนะครับลูกค้าเวลาเลือกซื้อจะเน้นเรื่องความสบาย เน้นเรื่องราคาหรือเรื่องสเปคใช่ไหมฮะแต่เรามองว่าที่นอนที่ดีอะครับความสบายเป็นแค่พื้นฐานของที่นอนที่ดี เวลาเราออกแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ออกมา เรามีทีมงานที่คัดสรรวัสดุที่ดีที่ตอบโจทย์ของคนไทยอะครับเทคโนโลยีที่ LUNIO นำมาใช้ในตัวที่นอนครับชั้นแรกคือชั้นยางพาราธรรมชาติ เพราะยางพารามีคุณสมบัติในการรองรับ สรีระและรองรับกระดูกสันหลังได้อย่างดีครับและเรายังมีการสกัดโปรตีนออกตัวจากตัวยางพาราเพื่อช่วยลดปัญหาเรื่องภูมิแพ้ แต่ว่าตัวยางพาราเองอะครับยังมี limitation อยู่ยางพาราถ้าใช้ทั้งก้อนนะครับมันจะแข็ง firm แล้วก็สะสมความร้อน ฉะนั้นแล้วเรายังมีการใช้วัสดุมาจากเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอวกาศครับคือชั้น memory foam เพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม เพื่อให้เวลาคนข้างๆครับขยับตัวเนี่ยเราจะไม่รู้สึก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีกับการใช้เทคโนโลยี 2 อย่างนี้ แต่เรื่องที่3ครับยังมี Smart Cooling Fabric เพิ่มความเย็นให้กับตัวที่นอน เพื่อเวลานอนแล้วเนี่ยครับไม่เหงื่อออกทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้น ตอบโจทย์ 3 ปัญหาใหญ่ของกลุ่มลูกค้าคนไทยได้ครับผมแบรนด์ LUNIO ครับจะเรียนรู้ว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถนำปรับใช้ โดยที่สามารถทำต้นทุนและ deliver คุณค่าที่ดีให้กับลูกค้าได้ แต่ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ครับจะต้องตอบโจทย์และช่วยลูกค้าได้อย่างคุ้มค่า การทำตลาดของแบรนด์ LUNIO ครับจริงๆ แล้วเรื่องแรกคือเรื่องสินค้าก่อน ที่นอนเราเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นและแตกต่างจากผู้เล่นในตลาด เพราะเราสามารถส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ใน compact ลูกค้าอยู่บ้านอยู่คอนโด สามารถเอาขึ้นชั้น 2 หรือเอาขึ้นคอนโดได้ง่าย แล้วก็เมื่อเกิดเป็นเทรนด์นะครับเราให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพสินค้า เราก็ให้ความสำคัญเรื่องการ demonstrate ตัวสินค้าครับ ฉะนั้นเราก็จะมี influencer หรือมี celebrity ครับที่มาช่วยสื่อสารว่าแต่ละ pain point ที่เราต้องการจะตอบโจทย์เนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นภาพได้ง่าย เมื่อเกิดการใช้งานสินค้าเราครับ ลูกค้าเกิดการประทับใจ ลูกค้ามีการบอกต่อผ่านโซเชียลมีเดีย ฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะเราก็ใช้สื่อเหล่านี้ครับในการส่งต่อให้กับลูกค้าท่านถัดไป LUNIO เริ่มมา 7 ปีแล้ว ซึ่งตัวแรกที่เราเริ่มมาคือตัวที่นอน เรามีตั้งแต่ LUNIO Gen 4 ที่เป็นรุ่นหลัก เรามี LUNIO Quantum Max จะเป็นรุ่น Pocket Spring และยังมี LUNIO Signature ที่เป็นรุ่น Premium ซึ่งนี่คือ Core Product ของเรา แต่เรามองว่า LUNIO ครับ เราอยากตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคและกลุ่มลูกค้าครับมากกว่าแค่การนอน ฉะนั้นเราเริ่มมีกลุ่มพวกเก้าอี้ ergonomic หรือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าที่ช่วยให้ลูกค้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดปัญหาเรื่อง Office Syndrome ภาพรวมของตลาดกลุ่มที่นอนและเครื่องนอนนะครับมีการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงโควิดถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าจะมีผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายครับแล้วก็มีการแข่งขันเรื่องราคา และก็พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ในอนาคตครับ LUNIO มีทิศทางที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ปัจจุบันเราพัฒนา LUNIO ภายใต้คอนเซ็ปต์ Smart Sleep เรามองว่าอนาคตอยากให้เป็น Smart Lifestyle เราสามารถออกผลิตภัณฑ์สินค้าที่สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้ สำหรับทุกคนนะครับที่อยากเริ่มทำธุรกิจนะครับผมว่าณปัจจุบันเราต้องเริ่มจาก pain point ว่าลูกค้าที่เราอยากจะแก้ปัญหาให้ครับลูกค้ามีปัญหาอะไร และเรามี opportunity ที่จะ develop สินค้าที่สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้อย่างไร ผมว่านี่คือ 2 หัวข้อสำคัญที่ทุกคนควรรู้ในการเริ่มธุรกิจครับ